เริ่มอุ้ยอ้ายแล้ว เอ้า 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 นมเริ่มไข่ละ สมปรารถนา สาวท้องแรกค่ะ คาดว่าสมปรารถนาจะคลอดประมาณเมษาค่ะนี่ อะไรลูก เบิ่งหาวนมนะ ก็บ่ทันได้ลงแฮงค่ะ อุ้มท้องกับเจ้าบิ๊กมงคล ที่คอกควายพ่อสำจ้ะ ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง แม่ขอลูกสาวเด้อ เป็นแนวทางการพัฒนาค่ะ เพราะว่าน้องสมปรารถนาตอนที่อิ๋วได้มากะ สมปรารถนาอายุอยู่ที่ 20 เดือน 19-20 เดือนค่ะ ตอนนี้สมปรารถนาก็ได้อายุ 2 ปีกับอีก 3 เดือน 2 เดือน เข้าเดือนที่ 3 แล้วจ้ะ เพราะว่าอันนี้กะพ่อเพิ่นบอกมาเนาะ บ่มีใบเกิดค่ะ เพราะว่าเพิ่นเกิดจากการผสมจริงมา ตัวของสมปรารถนานี่นะคะ ก็มีศักดิ์เป็นหลานของเบิ้มพันล้านจ้ะ กะใหญ่นำเฮา ใหญ่มาเรื่อยๆ ค่ะ ตอนได้มาก็บ่ทันได้ยาวได้ลึกขนาดนี้ค่ะ ก็จะบางกว่านี้อยู่เนาะ ได้มากะในราคาบ่แพงจ้ะตัวนี้ พ่อสำเพิ่นแบ่งมาให้ในราคา 42,000 บาทค่ะ กะนี่แหละค่ะ ก็ถือว่าได้มาปุ๊บกะท้องมานำ ติดท้องมานำ ก็ถือว่าส่ำซื้อหนึ่งได้สองค่ะ เพราะว่าราคาที่ซื้อมาคือราคาแม่สาวเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อค่ะ ผลงานของน้องสมปรารถนาค่ะ กับเจ้าบิ๊กมงคล ที่คอกพ่อสำควายงามสารคามเนาะ ว่าผลงานการส่งลูกของเพิ่นสิเป็นจั่งใดค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ